งานทอดผ้าป่ากันนะครับ
นี้นะคะก็คือการเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีนะคะร่วมสร้างศาลาอเนกประสงค์และโรงครัวนะคะณวัดไผ่สนเจริญธรรมนะคะ
โคติดโควิดไปไหนไม่ได้นะครับ
ยี่สิบเอ็ดหมู่สิบห้าบ้าน
กองผ้าป่านะ
อ่านถูกไม่เป็นไรนะคะขออภัยด้วยบ้านต่อแค่ท่านะคะทุ่งมะขามป้อม ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนตัวเองก็เคยไปครั้งเดียวในชีวิตนะคะเดินทาง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โค้งนะคะซึ่งการเดินทางลำบากมากนะคะ ประธานนะคะในการทอดพระป่าในวันนี้นะคะคือท่านอัยการพิจักรศรีสมานะคะและคุณกมลวรรณ ชูเสาศรีนะหรือน้องหยกนะคะ ก็ในนี้ก็มีชื่อจากนี้นะคะกรรมการก็พระสุรีโรจนพรคุณมนัสกลิ่นหวนนายสมบูรณ์กลิ่นหวนนะคะคุณรุ่งเพชรนพเก้านะคะก็มีผู้ร่วมหลายท่านนะคะแต่ว่าวันนี้กำลังสำคัญก็คือ สมาชิกหมู่บ้านสหกรณ์และชมรมผู้สูงอายุนะคะ วันนี้รู้สึก งานก็อบอุ่นนะคะ วันนี้ก็คือเป็น งานที่ สามนะคะที่มีพระ ได้นิมนต์พระมานะคะ
อยู่ไกลมาก
รับพระป่าคนอยู่ไกลมาก
อยู่ไกลมาก
นะคะคือสร้างศาลาอเนกประสงค์ตามภาพนะคะ
ตะกี้ร้อยหนึ่งของใครนะ
ซึ่งเป็นบุญที่แรงนะคะก็ขอ
ที่นา
ขอเชิญ พิธี พิธีกรสงฆ์นะคะ ค่ะ ค่ะก็ เรียนเชิญท่านประธานในรายการมายังต้องไปจุด
วันนี้อ้วนร่ำรวยนะครับ
อ๋อเหรอ
นิมนต์หลวงปู่มาร่วมงานนะครับ
ท่านอธิบดีไหวไหมท่านเดินไหวไหม รอก่อนดีกว่าไหมคะท่านเดินลำบากเลยท่าน
หลวงปู่นิมนต์นะครับ
ตัวท่านหน้าเบ้แล้วอะ
หลวงปู่นิมนต์มาแจกพระนะครับ ประมาณสักพันองค์ได้มั้งในนี้
ค่ะไม่เป็นไรพี่พี่พนอก็ได้ท่านอัยการอยากจะให้
นี่นะครับลานธรรมหมู่บ้านสหกรณ์
ค่ะ ยกยกจูงยกจูงท่านไป
เราร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ
ค่ะท่าน อธิบดีนะคะได้จุดธูปบูชาพระรัตนตรัยแทนท่านอัยการพิจักรศรีสมานนะคะ
ช่วงนี้คลิปของอ้วนร่ำรวยมีอย่างงานบุญนะครับ ทุกคนสาธุร่วมกันนะครับกราบพระร่วมกัน
ขณะนี้นะคะ ท่านอัยการมายืนด้วยหน่อยค่ะ ยืนด้วยหน่อยนะคะ ค่ะ
สวัสดีครับ นี่ครับเราต้องถวาย พระพุทธก่อนนะครับ แม่ดีธิบดีกรมศาสนานะครับที่ท่านมาปลูกต้นโพไว้ให้ แล้วก็ท่านอัยการนะครับเป็นผู้อาวุโสในหมู่บ้านสหกรณ์เราเนี่ยแหละครับ คุณลุงสวัสดีครับ อ่าใครอยากได้บุญนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อ้วนร่ำรวยนะครับ มีงานบุญอะไรอ้วนก็จะบอกกล่าวกันมานะฮะ ตามช่อง YouTube นี่นะครับสมัยนี้บุญต้องมาทางนี้นะครับ ลดการเดินทางไปเสี่ยงอันตรายจากโรคโควิดกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบุญ
ไอ้นั้นเลื่อนเลื่อนไปหน่อยก็ได้เลื่อนไปทาง เลื่อนไปข้างหน้าเลยพี่ ค่ะ ขอเชิญ พิธีกรนะคะเชิญค่ะ พิธีกรสงฆ์นะคะ กราบนมัสการนะคะทุกท่านพร้อมนะคะ ขอเชิญทุกท่านกราบพระและบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันนะคะ
งั้นขอจบคลิปเป็นแค่นี้ก่อนนะครับกราบพระก่อนนะครับ
อิมินา สักกาเร